ไฟดับกันจนค่าไฟถูกกันเลยทีเดียวนะครับ ทำงานเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าเนี่ยครับลำบากมากนะ ถ้าอยู่บนพื้นที่ที่เสี่ยง เป็น IT Help Desk หรือ IT Support เนี่ยครับมันเป็นอะไรที่ถ้าหลายๆคน อยากจะเป็นนะครับแล้วก็ใจรักนะครับก็เลือกพื้นที่การทำงานด้วยก็จะดีนะฮะ มันสำคัญนะครับคือมันเป็นอะไรที่แบบว่า คือเราแก้ปัญหาไม่จบอะ ถ้าเป็นในต่างประเทศ IT Support เนี่ยมันน่าจะเป็นออกแนว call center และให้คำแนะนำด้าน IT อะไรประมาณนี้ แต่ว่า Help เขาจะมี IT ที่เป็น Help Desk น่าจะ เรียกไม่เหมือนกันนะน่าจะทำงานไม่เหมือนกันแต่ในไทยก็ เรียกรวมๆก็ได้ <laughs> เขาคงเอามาผสมกันอยู่แล้วแหละแค่ IT Support ก็คือทำ ที่ทุกอย่างที่เกี่ยวกับ IT แล้วนะครับมันก็ เหนื่อยนิดนึงแล้วยิ่งอยู่บนพื้นที่ที่ ระบบไฟฟ้าไม่มีปัญหาแบบนี้ อ๋อน้ำในห้วยนะ สูงระดับหนึ่ง มิดท่อระบายน้ำเลยในบ่อ ผมกั้นเขื่อนไว้ ระดับหนึ่ง เพราะตรงนี้มันจะที่จะต่ำแล้วก็วางท่อไว้ หน้าฝนก็ดีอย่างครับไม่ร้อนไง เย็นมากๆยิ่งช่วงพายุนี่นะ ไฟดับกันละนาว แต่จากที่สังเกตนะครับ ตอนผมขับรถมาเขาก็เคลียร์ ในจังหวัดนะครับเขาก็เคลียร์พวกต้นไม้ข้างทางอะไรไป พอสมควรนะครับก็ มันก็น่าจะช่วยได้เยอะ แต่ทีนี้ก็ยังดับอยู่ น้ำเชี่ยวพอสมควรครับ สำหรับตัวผมเองนะครับ ผมเป็นคนที่รักงานสาย IT อยู่แล้วนะครับก็ จะว่ารักก็นะ คือ IT นี่มันมีหลายด้านนะ คือส่วนใหญ่คนมอง IT ก็ภาพรวมอะแหละอะไรที่ เกี่ยวกับ เทคโนโลยีเกี่ยวกับ IT ก็คือ IT อะนะ แต่มันก็ ไม่สำคัญนะครับ ถ้าชอบก็ทำไปได้เรื่อยๆ แต่เวลาเจอปัญหานี่สิ งานเข้าทุกที ส่วนใหญ่เวลาวางระบบนะครับ ผมจะพยายามวางระบบให้เสถียรที่สุด ผมชอบอะไรที่เสถียรมากเลย นะ ก็ คือมันมีปัจจัยหลายอย่างนะ เรื่องเทคโนโลยีเนี่ย บางทีเราซื้อเทคโนโลยี เราซื้อของที่มียี่ห้อหน่อย อ้าว มันไม่ได้ราคากลาง แล้วมันเป็นราคาที่เขาตั้งไว้สูง แต่ถ้าเป็นบริษัทก็ใช้ได้นะนี่แต่ว่านี่มันเป็นภาครัฐจะต้องมีราคากลาง ต้อง ผ่านการอนุมัติ ปัญหาของงาน IT Help Desk IT Support อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราไป สนับสนุนนะครับ เวลา มีปัญหาแล้วก็เราได้ข้อโต้แย้งมาว่า ระบบไม่เสถียรนะครับ มัน ซึ่งจริงๆเราก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าครับ จริงๆมัน อาจจะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นสภาพแวดล้อมภายนอกนะครับ อย่างเช่นไฟดับเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยประมาณนี้ ต่อให้เราต่อ UPS ไว้นะครับ ถ้าระบบไฟไม่ เสถียรจริงๆอะกระชากจน UPS เอาไม่อยู่แล้วมันก็มีนะครับ คือถ้าคนไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่ เสี่ยงต่อระบบไฟอะจะเขาไม่เข้าใจนะครับ คือมันสำคัญมากเลยเรื่องไฟฟ้าเกี่ยวกับระบบ IT นะครับ ระบบ เทคโนโลยีต่างๆ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ไอ ไลน์เข้าพอดีสงสัยจะ เน็ตมาแล้วว่า Wi-Fi ที่บ้าน ไฟ ก็มาแล้วเน็ตก็มาพร้อมกันครับเพราะว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยต้องใช้ไฟเหมือนกันนะครับตามเสาโทรศัพท์มันต้องมีไฟเข้าไปเลี้ยง มันถึงใช้ อินเทอร์เน็ตและโทรศัพท์ได้แต่ว่าโทรศัพท์นี้เขาน่าจะเป็น มันจะอยู่ได้นานกว่านะครับเพราะน่าจะมี UPS ต่อเข้ากับอุปกรณ์ของเขามันก็เลยอยู่ได้นานกว่า แต่ถ้าเป็นไฟดับเป็นวัน แน่นอนนะสัญญาณโทรศัพท์ใช้ไม่ได้ IT Support หรือ IT Help Desk เนี่ย จุดสำคัญเลยผมว่าการเก็บอารมณ์ครับ ถ้าคุณให้บริการ คุณไม่ได้ให้บริการลูกค้าแต่คุณลูกค้าของคุณคือเจ้าหน้าที่ที่คุณเห็นหน้าประจำ ฉะนั้น การเก็บอารมณ์มันสำคัญที่สุด คุณต้องรับ กับ แรงกดดันอะไรหลายๆอย่างครับ มัน เราก็ต้องแก้ปัญหาครับให้เขานะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับปัญหาเกี่ยวกับระบบนะครับระบบ software เวลาเกิดปัญหาอย่างเช่นบั๊กของโปรแกรมกับบั๊กของที่เกิดจากคนนะครับมัน สำหรับ IT ส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าเอ๊ะทำไมมั่นใจจังเลย อ๋อแน่นอนครับคือระบบจากเกิดจากคนเนี่ยมันหาได้ยากแต่ระบบที่เกิดจากโปรแกรมเนี้ยมัน คือถ้าเกิดจากโปรแกรมแล้วเราใช้งานทุกฟังก์ชันแล้วเหมือนเราเล่นเกมอะครับคือเราเล่นเกมจน จบเกมแล้วอะแล้วมาตอนจบเนี่ย มาเจอบั๊กอะ มัน นั่นน่ะคือบั๊กของระบบครับ เพราะว่าเรา เล่นจนครบทุกฟังก์ชันแล้ว แต่ถ้า เรายังครบใช้ไม่ครบ อันนั้นก็ยังอาจจะไม่เจอ เพราะว่าเราไม่ได้ไปใช้ฟังก์ชันที่มันเกิดบั๊กแค่นั้นเอง แต่ทีนี้ ถ้าเกิดจากคนส่วนใหญ่จะเป็น ระบบที่เป็น Database นะครับ มัน ถ้าเป็นระบบ Database มันต้องมีการคีย์ข้อมูลเข้าไป บันทึกข้อมูลเข้าไป ถ้าบันทึกข้อมูลผิด หรืออาจจะเป็นเกิดจาก ก็เรียกว่าบั๊กได้เหมือนกัน เกิดจาก การอัปเกรดระบบนะครับ แต่เนี่ยปัญหานี้ก็คือจะเกิดตั้งแต่ช่วงแรกของโปรแกรมเหมือนกัน ถ้าเราใช้ฟังก์ชันนั้นแล้วเกิดบั๊ก แต่ถ้าเกิดจากการบันทึกข้อมูล คือตัวโปรแกรมอาจจะไม่ได้ support ถึงขนาดที่ว่าตรวจสอบข้อมูลให้อะครับ มันก็อันนั้นเป็นจุดอ่อนของโปรแกรม แต่ว่า เวลาเราหาข้อมูลนี่สิ คือ IT อ่ะ ถ้าอย่างผมอะผมก็ชำนาญระดับหนึ่งแล้ว มันก็จะ ถ้าเรารู้ว่า ฟังก์ชันไหนมันใช้งานไม่ได้ เราจะตรวจสอบและแก้ไขได้ทันที แต่ถ้าเรายังไม่รู้ เราจะก็ต้องหาสาเหตุครับ มันจะหาสาเหตุยากมาก เพราะว่าสาเหตุมันไม่ได้เกิดจากฟังก์ชันนั้นเป็นประจำ คือมันเกิดบ้างไม่เกิดบ้าง นี่คือประเด็นที่ว่าทำไมแก้ไขปัญหาจุดนี้แล้วมันยาก จริงๆแล้วมันแก้ไข ไม่ยากนะ ถ้าเราหาเจอ ผมมาบ่นอะไรในป่าเนี่ย ไม่ได้มันว่างนะครับ ไฟมันดับ <laughs> ไฟมันดับก็เลย ไม่มีอะไรทำ จะไปปั่นจักรยานก็ไม่ได้ ตอนแรกวางแผนว่าจะไปปั่นจักรยานนะครับ ตอนเช้า สงสัย ดูกรมอุตุ มีหนังสือนะครับ มาก็ถึงวันที่24ถึงวันที่14เลยครับ หลังวันแม่ ยาวนาน ระบบ hardware นี้เป็นอะไรที่แก้ไม่จบนะครับ ถ้าระบบไฟไม่นิ่งเนี่ย คืออุปกรณ์เนี่ย ถ้าระบบไฟดีๆอ่ะมันใช้ได้นานนานมากอ่ะ ก่อนหน้านี้อ่ะสวิตช์ ที่ สำนักงานก็เพิ่งเสียนะครับ มัน เป็นรู้สึกว่ามันจะมีระบบ PoE ตัวนี้มันจะมีระบบ PoE แล้วมันจะมีปุ่มสวิตช์ให้กด ก็ไม่ได้กดใช้งานนะ แต่ก็ผมก็จะใช้ PoE ซึ่งเป็นอะแดปเตอร์ต่อกับสายแล้วก็ไปที่อุปกรณ์อีกทีนึง มันเสียพอไปที่ตัวเครื่องนะครับ มันมีไฟ power แต่ไฟแลนไม่กระพริบ แล้วก็ตัวเครื่องนี่ร้อนมาก น่าจะ ฟ้าลงหรือเปล่า ก็สงสัยอยู่ว่าเกี่ยวกับฟ้าฝนหรือว่า เพราะว่าตัวเครื่องคุณภาพของตัวเครื่องเอง แต่ว่าเรื่องคุณภาพของตัวเครื่องมันมีอยู่ใช้อยู่ ยี่ห้อเดียวกันนะครับ อยู่อีก3จุด มันสามจุดก็3จุดนั้นปกติเลย แต่ว่าจุดที่เสียเนี่ย เป็นจุดที่เคยส่งเคลมมาก่อน แล้วครั้งหนึ่งนะครับ คิดว่าก็เคลมไม่ได้แล้วหมดประกัน <laughs> คงต้องหาใหม่ สมัยก่อนอาชีพ IT นี้เป็นอะไรที่บูมมากนะ สมัยจริงๆต้องก่อนรุ่นผมอีก ผมเกิดปี 30 มันก็ เป็นยุคแรกเลยนะครับ ของคอมพิวเตอร์เครื่องแรก ความจริงที่ผมชอบงาน IT เนี่ย เพราะว่าผมชอบ เอ้ย ที่ผมมาชอบเป็น IT Support หรือ Help Desk เนี่ย เพราะว่าผมชอบหลายสายด้วย มันอยู่ได้ ผมอยู่ได้นะครับ เพราะว่า ใจรักจริงๆ คือ IT Help Desk เนี่ยมันเป็นอะไรที่ ทำ หลายสายอ่ะ คือเป็นทั้งโสต hardware software แต่จริงๆผมเรียนมา ผมเรียนด้าน software มา ก็ ผมเรียน เป็น2ปีต่อเนื่องอะนะ ตอนช่วงปวช ปวส มันก็จะมีพวกกราฟิกบ้าง แต่ก็ ไม่ได้เรียน After Effects นะ คือสมัยนั้นเด็กรุ่นนั้นคือ ยังเป็นโปรแกรมอย่างพวกUnity Flash อะไรพวกนี้ แต่ว่าผมเรียน Flash แน่นมาก เพราะว่าเมื่อก่อนทำโปรเจกต์ทำ ตอนช่วงปวชนะตอนสมัยนั้น แต่ว่าก็ช่วงหลังมาก็จะมาโน้มด้าน programming ซะส่วนใหญ่ ผมชอบด้านการตัดต่อวิดีโอด้วยนะ เพราะว่า การตัดต่อวิดีโอเนี่ยมัน ผมว่ามันสนุกนะ คือตัดต่อวิดีโอกับ เป็นพวก กราฟิก เฉยๆสมัยก่อนน่ะ คนยังไม่ได้เน้นแบบว่าเป็น ครีเอทีฟหรืออะไรพวกนี้ไง คือมัน เดี๋ยวนี้อาจจะเรียกเป็นครีเอทีฟแต่จริงๆก็คือเป็นผู้กระทั่งผู้กำกับ ทุกอย่างอ่ะ เขาก็เรียกครีเอทีฟ แต่ว่า มันก็เป็นอาชีพหนึ่งอะนะ แต่การทำผลงานชิ้นงานหนึ่งนะครับ อย่างเช่นการตัดต่อวิดีโอออกแบบ ภาพอะไรแบบนี้ครับ ถ้าเราใช้เวลานาน เราชิ้นงานเราก็น้อยนะ มันก็เรื่องเวลาทำงานก็สำคัญ เราเขียน โค้ด แต่เราใช้เวลาเขียนโค้ด นานเกินไป มันก็ทำให้งานเราช้า ผลงานเราก็น้อยไปตามไป แต่ทางที่ดีครับก็คือ เราต้อง คือมีแบบว่าเหมือนเป็น template ใน ใจของเราอยู่แล้วนะครับ เราออกแบบอะไรก็ ถ้าเราเคยเขียนอะไรมา คือจริงมันก็เกิดจากประสบการณ์ล้วนๆนะครับ ก็ Google นะช่วยได้ครับ แต่ว่าการใช้ Google นะมันช้า เราต้อง จับประเด็นสำคัญ ที่เราจะออกแบบออกมา มันจริงๆมันมีพื้นฐานไม่กี่อย่างนะ ถ้าเป็นด้านการตัดต่อ After Effects การลด มือสั่น หรือการอะไรพวกนี้มันเป็นพื้นฐานที่ว่าต้องว่าทำ ว่าสำคัญนะ แค่นั้นก็ได้แล้ว คือการตัดต่อวิดีโอไม่ต้องอะไรมาก ถ้าคุณถ่ายภาพมาดี มันก็ง่ายต่อการตัดต่อ ผมว่ามัน จากที่ผมลองทำดูนะ ปกติผมก็เคยลงคลิป แต่ว่านานมากแล้ว หลายปีแล้ว ตั้งแต่ปี 2014 คือ ไม่ได้ลงต่อเนื่องอะ ลงคลิปเดียวแล้วก็หยุดแค่นั้นเลย แล้วก็อาจจะมาเริ่มทำบ้าง หรืออาจจะจริงจังบ้างเล็กน้อย คือผมว่ามันชอบสาย entertain อยู่แล้วไง เป็นคน entertain ด้วย แล้วก็ชอบสาย entertain ด้วย ไม่งั้นเครียดตายทำงานเป็น IT Help Desk เนี่ย แต่จุดสำคัญเลยครับ เก็บอารมณ์ให้อยู่เวลาทำงาน อย่าไปทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานหรือบางทีนะครับ มันก็เหมือนกับว่าเราต้องคอยไกล่เกลี่ยระหว่างสองฝ่าย คือมันความผิดพลาดมันเกิดไง พอมันเกิดแล้วมันก็มีสองฝ่ายขึ้นมาทะเลาะกันเอง ทีนี้แหละทั้งสองฝ่ายเนี้ยพอทะเลาะไปทะเลาะมา เขาจะมาที่ IT อยู่เหมือนเดิมแหละ เราก็ต้องหาสาเหตุให้ได้ครับ ว่ามันเกิดจากอะไร ไปอธิบายเขา ให้คำแนะนำเขา แก้แล้วก็แก้ไขให้เขา นั่นอ่ะมันก็ไม่ง่ายนะ นี่ก็อีกประเด็นหนึ่ง สำหรับวันนี้นะครับก็เดินถ่ายคลิปเล่นๆนะครับกลางฝน ก็สำหรับคนที่อยากติดตามครับก็ฝากด้วยนะครับ ถ้าชอบก็ติดตามได้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับคนที่อยากจะเป็น IT Support นะครับ หรือว่าทำงาน อยู่แล้วนะครับ ก็สิ่งที่สำคัญเลยนะครับ ต้อง ใจรักและอดทน สำคัญนะ สำหรับคนที่ทำงานอยู่หรืออยากที่จะเป็น IT Support นะครับ IT Support IT Help Desk สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ต้องใจรักและอดทน เก็บอารมณ์ให้อยู่ นี่คือสิ่งที่สำคัญนะครับ ใครที่ต้องบริหารพวกวัสดุนะครับ เป็น IT แล้วต้องบริหารวัสดุ นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่บริหารจัดการยากขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมอีกแล้ว ใช้มากใช้น้อยเราบริหารได้ แต่ว่ามันอยู่ที่งบประมาณ แล้วก็ คืออัตราเราอาจจะคำนวณได้ เราอาจจะเพิ่มไป 50% ของ100จาก 100% ที่เราใช้ไป แต่นั่นคือเราวางแผนไว้ มันอยู่ที่ว่า เอ๊ะ เราวางแผนไว้ เขาให้แผนเราเท่าไหร่ บวกกับ ใช้งานจริงเท่าไหร่ สภาพแวดล้อมที่ใช้ วัสดุนั้น คือสภาพแวดล้อมครับ มัน หลายปัจจัยมาก ถ้าพูดคงยาว แค่เรื่อง ฟ้าฝนก็เหนื่อยแล้ว ฟ้าฝนก็แน่นอนครับ UPS แบตเตอรี่อะไรอย่างนี้ แน่นอน คือแตกต่างเยอะมากนะครับ ถ้าคุณองค์กรของคุณใช้100เครื่อง 100เครื่องก็100ก้อน มันแตกต่างครับ ถ้าองค์กรของคุณมีแค่10เครื่อง มันเปอร์เซ็นต์การใช้งาน แบตเตอรี่อยู่อายุอยู่ได้2ปี แต่ว่าการใช้งานหนักเกินไปแบบ reload มากเกินไป แบบปล่อยให้แบตเตอรี่แห้งนานนะครับ อันเนี้ยมันจะทำให้แบตเตอรี่เสื่อมไว พอแบตเตอรี่เสื่อมไวแล้วแน่นอน ยิ่งองค์กรของคุณมี100ก้อน ก็หักก็คิดไปเลย 50% คุณต้องซื้อเพิ่มอีก 50% แน่นอน แต่ถ้าองค์กรคุณมีแค่10เครื่อง มันก็ ไม่เยอะไง บริหารจัดการง่าย แต่ถ้า100เครื่อง แล้วแบตเตอรี่อายุ2ปี แต่คุณคำนวณไว้ว่า2ปี แต่ ใช้งานจริงๆอ่ะ มันเหลือแค่ปีเดียวอย่างเงี้ย มัน 50% เลยอ่ะ คือ ที่คุณต้องเพิ่มไปอ่ะ แน่นอนการกำหนดแผนและ มันนะแผนและงบประมาณนะ